เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมกลับหัวอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยเราจะเอาชีวิตรอดยังไง เราต้องหาวิธีกลับเฮ้ยปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเราสามารถกลับได้แล้วเฮ้ยมาดูกันนะครับว่าเราจะเอาชีวิตรอดแบบนี้ได้ยังไงเราจะเอาชีวิตรอดแบบนี้ได้ยังไงนะฮะแล้วก็มาดูกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมกดไลค์กดซับให้พวกผมด้วย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ พี่ผมเจอไข่ไก่
หาแล้วพี่
ใช่เหรอ
เดี๋ยวผมฝาก
เราจะเลี้ยงไก่เราจะเลี้ยงไก่ใช่ไหม
ไก่พี่
สุดยอดว่ะ
แล้วจะเลี้ยงไงพี่
ลากมาแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
ทำไมอ่ะก็ให้ข้าวให้ข้าวให้น้ำดิครับข้าวให้น้ำสิเหมือนที่เรากินข้าวกินน้ำไง
โอเค
เออ อุ้ย
ผมลงหาเหมืองแล้วเนี่ยพี่ว่าทำอะไรอยู่อะ
พี่ก็ลองหาเหมืองอยู่พี่เจอ ลาวา
ลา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 วะ
ลาวา
เดี๋ยวผมเอาไก่ไปฝากพี่
ลาวะ
เฮ้ย มาดิมาดิโอ้ยพี่เจอลาพีดลาชุลี
ลาพินลาชุย
พี่เจอลาพีดทุกคน
โอ้สุดยอดไปเลย
เฮ้ยพี่สุดยอดพี่สุดยอด
โอ้ปรากฏการณ์ใหม่ครับ
การอะไรวะ
โอ้ปรากฏการณ์น้ำวิ่งขึ้น
อะไรพี่
ปรากฏประการนะ
ปรากฏการณ์น้ำวิ่งขึ้น
ถามวิ่งขึ้น
บางทีนะ โลกกลับหัวเนี่ยมันก็ทำให้เราเจออะไรใหม่ๆนะ
จริงพี่จริง
ใน Minecraft
ใช่ใช่
แต่เราไม่ต้องการเราต้องการกลับโลกเดิม
<laughs>
นี่เราอยู่อีกมิติหนึ่งปะเนี่ย
เออเหมือนมิติ
เหมือนมิติหนึ่ง
เรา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 เดินเข้าประตูมิติดาวมาปะวะ
คือเราตื่นคือได้แล้วพี่จะพูดมิติดาวนะแต่พี่ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวหาว่าไอ้ไปสุดท้ายก็มีคนพูดจริงๆด้วย คือพี่ลืมอ่ะพี่พูดอะไร <laughs> ตั้งแต่เจอมิติดาว
<laughs> ไอ้บอลคิดได้ก็พูดเลยละกัน
พี่คิดไปแล้วแต่พี่ไม่พูดไง
เออ
สุดท้ายนึกในใจว่าเดี๋ยวมีคนพูดแน่ๆ3 2 1 พี่มิติ
ประตูมิติดาว
อู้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 ซอมบี้
ดาว
ผมได้ยินเสียงลาวา
กินเนื้อซอมบี้มาทางชีวิตแล้วโหอนาถระดับไหนเนี่ย
พี่อ่ะ พี่จะเจอลาวาแล้ว
ลาวาลาวา
โอเค
พี่ลองกลับบ้านมาตอนนี้ดิ
เฮ้ย
ทำไมวะ
ทำไมจะเจอไก่
ไม่
ฝูงบาฮักเอก
เฮ้ยพี่
ตัวอะไรเต็มไปหมดเลยพี่รู้ป่ะ
บอส
ใช่เหรอฮะ
ผมเจออะไรไม่รู้
เจออะไร
มันเป็นแร่สีม่วง
แร่ ใช่เหรอ
เออ
มันอาจจะเป็นแร่ที่ทำให้เรากลับสู่โลกเดิมก็เป็นไปได้นะเว้ย
เฮ้ย แร่ใหม่แร่ใหม่แร่ใหม่ ผมไม่มีที่ขุดว่ะไม้ก็ไม่มีกลับแล้ว
ไอ้
มันอาจจะเป็นโลกใหม่มันเป็นสิ่งที่ทำแบบประดิษฐ์อะไรให้เรามันกลับโลกได้เพราะโลกใหม่ครับมันไม่เคยมีแร่นั้น
เฮ้ย
New World พี่
เฮ้ยมาครับ
New World โลกใหม่
เออไปนิวโวไปหาลาพีชเอ้ยวันพีช
โอ้แหลกแหลกแหลก
พี่ขุดเจอแต่ฝุ่น
โอเค
PM 2.5
โอ้
โอ้พี่
ฝุ่นในเมืองมันแรงมาก สมจริงป่ะสมจริงป่ะ
โอ้สมจริงจัดเลยอะ
ผมจริงจัด
ไอสมจริงป่ะ
ไอ้สมจริงมากเลยพี่โอ้โห
คือการแสดงเราต้องทำตามนะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่ผมขอนทอว่ะ เอ้ยขวานทอผม
ทำไมอะ
ฟัน Enderman ทีเดียวตายเลย
โลกนั้น
ตีไว้ต้อง 3-4 ทีแล้วจะไม่ตายได้ไงอะ
โลก Enderman
ใช่เหรอ
<laughs> เอาไก่หาย
เฮ้ยเก็บของแบบกลับหัว เก็บของแบบกลับหัว
ไก่หาย
เก็บของแบบกลับหัว
กล่องกลับหัว เปิดกล่องกลับหัว
โคตรเท่
เฮ้ย
นี่มีที่ขุดเพชรปะ
มี จะไปขุดปะล่ะเด้อ
เดี๋ยว ไปดิไปดิไปดิเอ้ยขอนี่หน่อยขอไม้ดิ จะทำที่ขุดอ่ะเอ้ยเราไม่มีที่ขุดอ่ะนายเอ้ย
ไอ้เหรอ อ่ะ
โอ้
เดี๋ยวบล็อกมันลอยได้
นี่ไงเหล็กมีตั้งเยอะทำที่ขุดเหล็กไว้ก่อน
เนี่ยเราก็จะทำที่ขุดเหล็กไง
<laughs> เออ
ชิปปิกเอ้ยชิปบอร์ดสติ๊กไม่ครับ พี่มดเหนื่อยแล้วพี่
ดับ ดับ
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อ เราเล่าแล้ว เมื่อกี้ตะแก
ในมันก็กลับมาจนได้ในเมื่อผมคิดถึงมานาน
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
<laughs>
ไม่ครับเอ้ยไม่ครับมีตุ๊กแกด้วย
ว้าว
ไม่ครับพี่ตุ๊กแกว่ะ
เอ้ยไม่ครับมีตุ๊กแก
โลกนี้มันช่างแปลก
โอ้โหแปลกประหลาดจริงๆ
ไหนวะนิวไปไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ตามมาตามมาตามมา
พี่เจอเลสโตน
เลดเลด
ไม่ไม่ no
โตโอ้ยเดี๋ยว แบบนี้แบบนี้
มีอาหารไหมมีอาหารไหม
ตามมาตามมานิว ไม่มีเลยเฮ้ย
โอ้โห
เนื้อพี่เนื้อไม่ได้เนื้อไอเขาเรียกว่าอะไรวะเนื้อซอมบี้เก็บไว้ไปหนึ่งไปเอาเนื้อซอมบี้คืนกัน
<laughs> เราอนาถจะต้องมากินเนื้อซอมบี้กันแล้วเราบอล
โห
อุ้ยอุ้ยมีอาหารแล้วมีอาหารแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
นี่โห เอาแล้วเออเรารอดแล้วนี่
เรามีอะไรอ่ะ
กระดูกได้จากพีระมิด
ฮ่าฮ่า
กระดูกที่ได้จากพีระมิด
เฮ้ยไปพีระมิดมานี่คุ้มจริงๆเลยว่ะพีระมิด
ปลูกข้าวเหรอ
โอ้ ไอ้ปู
พี่หายไปนานวะพี่หายไปนานวะพี่ไปขึ้นเหมืองมา
เฮ้ยพี่ได้เพชรมายังพี่
ไม่เจอ โอ้โหสวยงามเห็นสิ่งสีเขียวที่แบบว่าจับแต้งได้เอ้ยจับต้อง
จับเฮ้ย
เดี๋ยวไปหา
โอ้โหได้ไปหนึ่งตับพี่
เดี๋ยว หมดแล้วพี่หมดแล้ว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 
อะไรหมดอะไรหมด
หมดแล้วหมดแล้วมุกหมดมุกหมด
มีเคยมีด้วยเหรอ
<laughs>
อย่างเนี่ยอย่างนิวไม่เคยมีมุกเลยนะ
<laughs>
เออเว้ยผมไม่มีมุกเลย
เชื่อเลย นิวมีเพชร
ใช่ผมมีเพชรไงล่ะ
นิวไม่มีมุก
เอ้ยผมใส่กล่องใส่ไว้ในกล่องอะนะพี่เพชรอะ
<laughs>
เพชรอะใส่ไว้ในกล่องอะนะพี่เออไป
ไปต่อไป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 กันต่อ
ผมใส่ไว้แล้วนะ
ข อข้าวหน่อยจะทำอาหารไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยนี่ แบ่งขนมปังให้อยู่ในกล่อง
อ้าวแบ่งข้าวให้ไม่มีขนมปังเมื่อกี้พี่เอ้ยขอสักก้อนหนึ่งพี่เอาไข่ไก่มาแล้วก็ลาพีช
เอ้ยพี่โบ๊ทไข่ไก่นี่เราต้องหาวัวเนี่ยทำเค้กทำเค้ก
แล้วเราจะขึ้นไปเอาไง
ครับอ๋อพี่
นั่นเลยดิ
เออไป
เดี๋ยวดูดิเอ้ยเดี๋ยว
นี่
ไป
อย่าตีดิ
นี่
ไปเราไปหาเราเอ้ยเดี๋ยวเนื้อซอมบี้อยู่ไหนวะ
ปลูกเมล็ดข้าวก่อน
ออกมาให้หมดเลยละกัน ไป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 
พี่เดี๋ยวผมไปหาของก่อนนะพี่
นี่ปั๊บ ไปไหนวะ
ไปไป
ไปไปไป
ไปไปไปดูแร่ใหม่พี่ไปเปล่าไปเปล่า
เฮ้ยอยากเห็นแร่ใหม่อยากเห็นแร่ใหม่
ไปดิไป
ไปตามมาเรารอพี่โบ๊ทก่อนรอพี่โบ๊ทเรารอพี่โบ๊ท
ไหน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 แร่ใหม่
ตามมาตามมาตามมา
ไปไปไป
ติดเตี้ยวติดเตี้ยว
ไปแร่ใหม่แร่ใหม่
นี่ไงที่ขุดไดมอนด์พอดีเลย
ผมว่ามันต้องมีแบบอุกกาบาตตกมาพี่
ไหนไหน
ใช่หรอ
ตกมันลึกเกินอ่ะ
ไหนไหน
มันต้องเป็นเมล็ดอุกกาบาตแน่นอนทางนี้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 
ไหนเมล็ดอุกกาบาต
เอ้ยผิดทาง
เอ้าโหเกือบแล้ว
โอ้ย
ผิดทางผิดทางผิดทางบอกขอโทษครับบอกขอโทษครับ เสียงเราวาคนแน่นี่
กี่แสนแล้วกี่แสนแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยขุดดิขุดดิ
ขุดเลยนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
พวกดิ
เดี๋ยวเฮ้ย
อุ้ยได้อะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
ได้ เป็นเหมือน redstone เหมือน redstone เลยอ่ะ
ไหนไหนไหนดูดิดูดิ
เฮ้ยมันลอยมันลอยมันลอย
อุ้ยลอยเลย
เฮ้ยเฮ้ย
มันลอย
เฮ้ยมันเออ
ไอ้โคลันโคลัน
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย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 มันเป็นเฮ้ยมันลอยเฮ้ยมันแบบดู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 นะดูนะมันคือแรงโน้มถ่วงดูนะอย่าพี่ชนกำแพงนะดูนะ
อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันลอยแบบช้ามาก
มันชื่ออะไร anti mass anti mass มัน
มันลอยเหมือนแบบอยู่นอกอวกาศ อะ
คืออะไรไอ้เก็บไว้สักคนดิ
anti สภาพอากาศพี่
อ๋อ
เฮ้ยหรือว่า
เอาวะ
เราสามารถ
แปลว่าเป็นสิ่งที่
เฮ้ยครับอะไรได้มั้ง
อันนี้คืออะไรเนี่ย
จะทำให้เรา
กลับไปสู่สภาพเดิม
กลับสู่โลกเดิมได้
อาจจะเป็นทำประตูมิติก็ได้พี่
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมีส่วน ไอ้บอลเริ่มมีความรู้
อุ้ยฉลาดว่ะ
เออฉลาดว่ะไอ้เหี้ยพานี้ฉลาดครั้งแรก
ใครมีไม้มั่ง
ไม้ไม่มีครับ
มีเอาท็อตมาไป
เราได้กลับสู่โลกเราแล้วใช่ไหมถ้าเราเจอแร่นี้
ยังเฮ้ยได้ยินเสียงน้ำว้าว
เฮ้ย
บอลเราจะไม่มีต้นไม้ใช้เลยบอล
เดี๋ยวผมไปตัดไม้ให้เอาไหม
โอ้ยอุ๊ยเกือบตายเกือบตายเอาดิเอาดิเอาดิ
อุ้ยล่วงอีกแล้ว
ตายอูถ้าตายในเหมืองนี่เรียบร้อยเนี่ยเดินหาของยาก
โอ้โหพี่ผมลอง ขึ้นมาข้างบนมันต้นไม้อยู่ไกลจากที่ที่เราอยู่มากเลยพี่
แล้วมันขึ้นยากมันไปเอายากมากเลยต้นไม้อ่ะคือต้องมีที่ปลูกเนี่ย
โอ้ ผมเสี่ยงไปเอง
พี่อยู่พี่เสี่ยงอยู่พี่เสี่ยงอยู่
เดี๋ยวอะไรครับเนี่ย
อึ๊บ อ่ะพี่ลงมาได้แล้ว
เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย
ตรงใกล้ๆบ้านเรานะอย่าตัดต้นไม้เลยนะ ขอร้อง เพื่อให้เรามีต้นไม้ได้เดินไปที่อื่น คือเราต่อบอกข้างล่างไม่ได้แล้วไง โอ้
เออเดี๋ยว
พี่จะต่อบล็อก พี่จะต่อบล็อกหินไปถึงป่าเลยนะ
เดี๋ยว พี่บอสสวัสดีครับ
ผมถึงป่าแล้วพี่
สวัสดีครับ
เนี่ยพี่ต่ออยู่พี่นั่นเดินเอ้ย
สวัสดีครับ
เอาบอลเจอนั่นเหรอ
สวัสดีครับผมเกิดในวันเนี้ย
โอ้ skeleton ถึงป่าแล้ว
แล้ว บอลแบลตรงนั้นนะครับ
พี่บอส ระวังครับ
เฮ้ย
skeleton
ซ
โอ้
อมบี้
ย บ๊ายบาย
ไม่น่ารอด
รอด
คือ
มาดิ
อ้วนหนาวฉันหนาว
มาดิครับ มาดิครับ
โอ้โห หนาวตายพี่โอ
เหมือนเราเล่นซีรีส์อวกาศเลยเนี่ย
<laughs>
ทำไม มันมีแบบสมจริงเกินเราต้องขาดอากาศหายใจ
ก็มันออกนอกโลกไง
เออเรา ออกจากไอ้นี่
ชั้นบรรยากาศ
มันเราลอยขึ้นไป
ชั้นบรรยากาศใช่เราผ่านชั้นอะไรบ้างนะ
ใช่
โคโลโฟโคโลเฟล
เฮ้ย
อะไร คนละฟิวเลยวะ
ไม่รู้ว่ะ
อะไรผ่านโทโมสเฟียอะไรอะ
ไม่รู้ว่ะ เออ
โอ้ย
ผ่าน O2
O2 ออกซิเจน
ไม่รู้ว่ะ
อุ้ย creeper อุ้ย
บอลไปโชว์พระเอก
ไป เฮ้ย
สุดยอดน้องต่อบล็อกให้หน่อย
โอ้โห
อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมขอไปก่อนพี่ ต้นไม้ตรงนี้ยังไม่ตัดนะเอาแต่ตัด
ไม่ตัดไม่เอาไป
มันตัดได้มันตัดได้แต่ว่าเราเหลือไว้บล็อกหนึ่งได้พี่
เฮ้ย โอเคโอเคไปบล็อกทางเดินไปบล็อกทางเดิน
โอ้พี่มันผมทำทางต่อมาให้ป่าแล้วพี่ก็เข้าป่ากันมาเลย
นี่ไงถึงแล้วพี่อ่ะ
เนี่ยอยู่ในป่าแล้วเนี่ยตอนนี้เป็นทาซานอยู่
อ๋อ
จะเรียกว่าทาซานเลยเหมือนตัวอะไรเกาะต้นไม้อยู่ตอนเนี้ย
บอลทางเดินบอล
ตัดต้นไม้กัน
อุ้ย
โอ้ไปไหนลำบากมากครับถ้าไม่ได้อยู่บนเมืองนี่คือเรามาหาไม้นะฮะ
เออเราถ้าเรานี่ขาดไม้นี่เราอยู่ไม่ได้
อยู่ยังไงล่ะทีนี้ถ้าขาดไม้
ใช่
ขาดไม้ไม่เป็นไรครับขาดใจนี่แหละสี่ทำใจยาก อ้ายไม่ใช่ดิเล่นผิด โอ้
เฉียบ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 
เล่นผิดว่ะ
ผ่านปล่อยผ่านครับปล่อยผ่านปล่อยผ่าน
เอาไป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 
ขาดไม้ไม่ได้ครับขาดไม้ไม่ได้ขาดไม้ไม่ได้
ขาดไม้ขาดไม้ไม่เป็นไรขาดไม้ไม่เป็นไรแต่ถ้าขาดเธอไปคงอยู่ยาก
ทำไมอ่ะ เดี๋ยว
เอ
ไปไปไปต่อเลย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 
เฮ้ย ไอ้บอลตัดต้นไม้ดิ
เออไปผมตัดอยู่พี่ผมตัดอยู่พี่
ตัดต้นไม้ดิ ตัดต้นไม้ดิ
โอ้พี่
รีบตัดดิ
โอ้ โอ้
<laughs>
นี่จะได้เริ่มต้นใหม่อีกทีรีบตัดดิ
เออ เอ้ยเอาว่ะตัดต้นไม้ได้เริ่มต้นใหม
เอ้ย่เอ้ย โอ้โหไก่เต็มเลย มาเร็ว
ตัดต้นไม้จะได้เริ่มต้นใหม่วะชอบว่ะ
แล้วเขาจะหาว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะ
เฟี้ยวไม่
เออ
เฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็
เฟี้ยว
เอ้ยเอ้ย
ทำบล็อกเลี้ยวได้น่ะ
ผมว่าตัดไอ้พวกนี้หมดแล้วปลูกใหม่เลยดีกว่าพี่
ปลูกแล้วจะลงไปยังไงเราก็ต้องลงไปเรื่อยๆใช่ไหม
ไม่เราจะได้เริ่มต้นใหม่พี่
ใช่ไหม
เล่นไปแล้วเล่นไปแล้วใจเย็นใจเย็นเล่นไปแล้ว
โอ้
<laughs>
เล่นไปแล้วบอล
เอ้ยใช่เหรอ
เล่นไปแล้ว
เอ้ยพี่แต่พี่โบไม่ได้บอกให้ปลูก พี่โบให้ตัดเออช่างแม่งเหอะไปเหอะตัดต่อดีกว่ากูอะ เฮ้ย
อะไรวะ
<laughs> ปล่อยผ่านอย่างนี้เลย
ไม่รู้พร่ำเพ้อพร่ำเพ้อปล่อยผ่านเลยพี่ปล่อยผ่านเลยปล่อยผ่านเลยตัดต้นไม้ดีกว่าไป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 
อะไรของเขาวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
อีหยังวะ
เอ้ยไก่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะพี่
คือสับพวกกงพวกไก่ไม่กลับหัวเลยนะครับ
กลับดิพี่ใครบอกไม่กลับเนี่ยกลับเนี่ยไก่กลับหัวเนี่ย
เห็นเลยล่ะไก่ยังอยู่คือเราพวกเรากลับหัวบอล แต่ไก่ไม่กลับ
ใช่เหรอ
monster ไม่กลับเลย อุ้ยไก่ตาย
หมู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  หมูอูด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 
พี่ต้องการลงไปอีก
เฮ้ยถ้าได้สลามสักอันหนึ่งนี่จะดีมากเลยเนี่ย
ทำไมอะ
เราต้องไปหาภูเขาแล้วจะได้
เราทำเชือก เราทำเชือกแล้วก็ ไอ้ ดึงหมูดึงพวกสัตว์เข้าถ้ำ
ต่อแล้วก็เอาก็ลากมาก็ได้ไหม
เราก็จะ ไม่เราไม่มีแครอทไงมีแครอทปะล่ะ
ไม่มีไม่มีไปฆ่าซอมบี้เอา
เอ้ย หมูมีหมู่บ้านปะวะมันจะเจอเอ้ยหมู่บ้าน NPC กลับหัวปะวะ
กลับ
กลับหมด
น่าจะกลับแหละมันกลับทั้งโลกอ่ะ
ทั้งโลกกลับหมด
ทั้งโลก
แต่เรายังไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมเลย
ตัดใจเถอะ
โหย
ปล่อยผ่านเถอะ
<laughs>
<laughs> ปล่อยผ่านเถอะ
โอ้ถามเล่นรายการ
ผมสตันอยู่ครับ ผมตันอยู่แล้วแบบเกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้เล่นอะไรกันอ่ะ
อะไร
ไม่รู้เรื่องละ
พี่รู้จักว่าเก็บทรงไม่ค่อยอยู่ผมก็เมาอยู่ดี
ทำอะไรกันอ่ะ ทำอะไรกันหรอ
หืม
อือหือไม่หรอ
ไม่ออกเหรอ
เออไม่หรอ
ไล เราฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้น
เออเกิดอะไรขึ้นหรอ
เกิดอะไรกันขึ้นหรอมีอะไรบอกเลยเราได้ฟังไหม
เออย้อนมาเหรอย้อนมาเลยอือหือ
โหยพี่ <laughs>
เราฟังเราฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้น
อือหือเล่าไม่ได้ครับอือหือเหล้ากินแต่เมา
เดี๋ยวเมา เดี๋ยวเล่าเยอะ
พี่ไหวเปล่าพี่ไหวเปล่า
เริ่มไม่ไหวแล้วนะมันเมา
พี่ พี่ไหวไอบอลน่ะไม่ไหว
บอลไม่ไหวแล้ว
ใช่แล้วเอออะไรนะอะไรนะฮะ
ไอบอลไม่ไหวไอบอลไม่ไหว พี่อะ
ไม่ไหวไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
ได้หมดอะพี่อะได้หมดใส่ได้หมดอะกางเกงไซส์ L ไซส์เล็กอะ
อือหือ ได้หมด โอ้โห
ใส่ได้หมดอะ
เออ
เดี๋ยวนะ ปล่อยผ่านไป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 ถัดมาดีกว่า
เออ <laughs>
นะครับตอนนี้ทุกคนมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับบอกเอ้ยรายงานตัว
ทำอะไรก็ทำได้ครับ ทำอะไรก็ทำได้
หนาวหนาวฉันหนาว
ผมเห็นคนไปขั้วโลกเหนืออีกแล้ว
ผมหนาวโอ้
ชอบเที่ยวก็ไม่บอก
หาทางกลับไม่เจอก็
หนาวหนาว
ชอบเที่ยวก็ไม่บอก
แค่นี้ อะไรนะพี่
โอ้โหหนาว
ชอบไม่บอก
เฮ้ย
คนนี้ก็ชอบเที่ยว
แต่ละคนที่ชอบเที่ยว
ผมอยู่ประเทศไทยแต่แฟชั่นผมอากาศหนาว
คนที่ไม่ชอบเที่ยวก็เป็นคนดี เป็นคนรักครอบครัว
เฮ้ยเอาว่า
เอาชิพาเล่า
โทษที อ้าวไปแล้วไป
อ๋อ
ชิพาเล่า
อีกแล้ว
ต้นไม้ตรงนี้กำลังต้นไม้ตรงนี้กำลังจะให้
เออ
ไม่นะต้องรีบปูทาง ต้องรีบปูทาง
เออ หา
อุ้ย
เดี๋ยวต้นไม้ให้
ทางกลับบ้านไม่เจอ
อีกแล้ว
เออหนาว ผมหนาว เฮ้ย รู้สึกว่ามันอ่อนแอตั้งแต่คุณทิ้งผมไป
<laughs> โห โอ้อ่อนแอมาก
โอ้ เสี่ยว
เสี่ยว
บอลนี่ชอบทำอะไรเสี่ยวๆเนี่ย
อ่ะชอบ
เออเหมือนไอ้นิวเลย
โอ้โห โอโอพี่โอ้
อะ <laughs> เดี๋ยวนะแล้วบ้านเราอยู่ทางไหนเนี่ย
ผมก็ไม่เสี่ยวผมก็มีบอลเป็นไอดอลน่ะเสี่ยวเหมือนมันน่ะ
อืม
<laughs>
เสี่ยวเสี่ยวเสี่ยวปลักกระปักดิกระปัก
มีสัมปึ๊ก
งงงงงงภาษาดิงงเลย
งงงงงงงไปไก่ตาแตกเลยสิ
ไม่งงได้ไงตอนนี้ผมคุยกับคนหรือคุยกับอะไรวะเนี่ย